สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีสมาชิกช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ทั้งสมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดดูคลิปนะคะ กดดูโฆษณานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปทุกคลิปนะคะที่แอดลงไปนะคะ เพราะหลายๆท่านก็โอ้เวลาเจอตัวเด็ดๆนะคะ หวยเด็ดๆชอบพลาดกันเนาะ หลายๆท่านเลยนะคะ แบบจะเห็นแบบว่าหลังหวยออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันไม่แจ้งเตือนนะคะ ลองกดกระดิ่งไว้นะคะ กดกระดิ่งไว้ บางทีแค่กดติดตามอาจจะแบบว่าไม่เด้งนะคะ ลองกดกระดิ่งไว้ดูนะคะ ว่ามันจะเด้งไหมนะคะ เพราะบางทีชอบเป็นนะคะ กดกระดิ่งไว้บางทีก็ไม่เด้งเช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองกดไว้ดูค่ะ เผื่อมีหวยเด็ดๆนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ เดี๋ยวเขาเฮกันเราไม่ได้เฮเด้เอามาดูกันนะคะ วันนี้เป็นลงชุด 16 หางนะคะ 16 หางหวยไทยเลยนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปหวยไทยจุกๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดลงให้นะคะ จบคลิปนี้เดี๋ยวแอดโทรหาแม่ให้นะคะ โทรถามให้ว่าได้เลขมาไหมนะคะ ถ้าได้มาก็จะลงให้วันนี้เลยนะคะ ถ้าได้มานะ ถ้าได้นะคะแอดเพราะว่ายังก็คุยกันก็ยังไม่ได้นะคะ ตอนที่คุยกันนะคะ หลายๆท่านก็รอเนาะ แอดก็รอค่ะ เพราะว่างวดก่อนนี้ก็หลุดไปนะคะ งวดก่อนนี้หลุดนะคะ ให้อัดไปก็ออก16เนาะงวดก่อน 16 บนนะคะ เอาถ้าได้มายังไงเดี๋ยวรีบลงให้เลยนะคะ เดี๋ยวรีบแจ้งให้ มาดูกันนะคะ สูตร 16 หางนะคะ สูตร 16 หางงวดก่อนนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างฟาดเรียบเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เข้าไปที่ 61 นะคะ เป็นตัวกลับเนาะ เพราะว่าหวยออก 11617 นะคะ ถูกต้องเนาะ 11617 นะคะ ล่างออก 17 บนออก 116 นะคะ ซึ่งเป็นหวยหามนะคะ หวยหามเบิ้ลหามบอกเขาเรียกเบิ้ลหามนะคะ บนนะคะ โอ้ ถ้าเป็น 115 นี่เลิศเลยนะคะ <laughs> เลิศเลยนะคะ ถ้าเป็น 115 หวยไม่ค่อยหนีจากนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าว่าไม่เป็นเลขพี่น้องหรืออะไรอย่างเงี้ย โอกาสหลุดจะน้อยอยู่นะคะ ต้องรอดูทุกคนต้องรอดู ถ้าว่าเป็นเลขพี่น้องมานี่โอ้ตาย แต่อันนี้มันก็มีเลขพี่น้องอยู่นะคะ นี่เนาะเข้าไปที่61นะคะหวยออก16นะคะต้องไปตัวกลับนะทุกคน71นะคะสูตรนี้จะเน้นบนนะคะ16หางนะคะหรือเอาไว้ดูเป็นแนวทางเนาะว่าตัวที่เราชอบนะคะมันมีในนี้หรือเปล่านะคะ มันมีในที่แอดให้ไปหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวแอดจะให้ดูภาพรวมทั้ง4งวดที่อยู่ในชุดนี้นะคะ เพราะว่ามันหลุดก่อนหน้านี้2งวดเนาะแต่ FC ก็โอ้ ดีนะคะที่งวดก่อนนี้ FC ให้นี่ค่ะให้ลงนะคะไม่งั้นนี่พลาดเลยนะคะ ไม่งั้นนี่พลาดเลยเดี๋ยวหวยออกแล้วมาบอกโอ้ยเสียดายไม่ได้ลงนะคะงวดก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ เกือบนะคะโชคดีที่ FC ขอมานะคะ งวดนี้ก็เลยลงให้เลยนะคะ มาดูกันนะคะของงวดวันที่16เนาะ16นี่หวยออกตรงกันกับวันพุธนะคะทุกคน หวยออกวันพุธได้เดี๋ยวแอดเขียนให้ก่อนนะคะซึ่งตรงกันกับหวยลาวอีกแล้วทุกคน หวยมันออกวันพุธเลยอะ วันพุธนี่มันอยากจะเป็น6หรือเปล่า6มากกว่า9หรือเปล่านะคะ เอารอดูนะคะชัดไหมเดี๋ยวแอดให้ดูภาพรวมนะคะอันนี้แอดขยายกล้องมาให้ดูเห็นเลขชัดๆนะคะ จะได้เห็นเลขชัดๆนะคะมาดูค่ะวันที่16พฤษภาคมนะคะจะมีตัวไหนกันบ้างเนาะมันออกวันพุธนะคะแอดดูปฏิทินแล้วถ้าดูผิดก็ขออภัยนะคะ แต่เช็คแล้วนะไม่น่าข้อมูลผิดนะคะวันพุธนะคะ81นะคะให้ไปที่81 82 83นะคะ91 92 93นะคะ93 94เนาะ01 02 03 04นะคะ7 1 1 1 2 1 3 1 4นะคะทุกคน <coughs> สูตรนี้นะคะเน้นบนอย่างเดียวเลยค่ะสูตรนี้ให้ไปที่เน้นบนนะคะทุกคน ถ้าเน้นบนบ่ สวยอยู่ด้วยค่ะ81 82 83 84นะคะ91 92 93 94 01 02 03 04นะคะ11 12 13 14นะคะ ซึ่งตอนนี้มันมีตัวที่หลักๆอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าไม่มี7มี6นะคะสูตรนี้ไม่มี7มี6นะคะ ควรเป็น16 17อะไรเงี้ย26 27ต้องไล่ตั้งแต่6 7 8เลยหรือเปล่าพวกเรา ตามสูตรให้มาอย่างนี้นะคะแอดก็ทำให้ทุกคนดูอย่างนี้นะคะ ตามสูตรงวดที่แล้วนะคะที่ทำออกมาได้อย่างนี้เฮาก็อย่าลืมสูตรหลาย โอ้แต่สูตรให้มา81อีกแล้วนะคะ81ก็ออกไปแล้วเนาะหวยบ่แม่นหวยสิออกตัวเก่าบ่จ๊ะเนี่ย81 82 83 84 91 92 93 94นะคะซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ92ดังมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยงวดที่ผ่านมานะคะ92นี่ดังมากๆเลยเนาะ91นี่อันเป็นที่เรียบร้อยอะไรที่ติด9ติดอะไรนี่จะอันแต่แอดว่าที่น่าจับตามองน่าจะเป็นพวกนี้นะคะแอดว่า เลขน่าจะลงต่ำหรือเปล่า ไม่รู้สิหลายๆสูตรที่มามันลงต่ำนะคะเดี๋ยวจะลองทำสูตรอื่นดูว่ามันจะมาชนกันกับสูตรนี้ไหมนะคะ หาตัวชนหาตัวคัดออกมานะคะก็ลองคัดกันเอาเด้อคัดให้แอดนำเนี่ย ใครชอบตัวไหนก็จัดนะคะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะ ซึ่ง81 82 83 84มันตัวต้องมีตัวที่ไม่เข้าตาเราละที่มันจะออก91 92 93 94นะคะ01 02 03 04 11 12 13 14ซึ่ง0ก็หายไป กี่งวดแล้วเนี่ย โอ้แต่ถือว่าเลขลงมาต่ำเลยนะคะลงต่ำเลยค่ะทุกคน เลขลงมาต่ำอยู่นะเนี่ย เพราะว่างวดก่อนๆนี่มันยังเป็นตัวจับคู่ที่สูงนะคะนี่ มาแถวนี้นี่มันลงมาต่ำนะคะนี่12นี่เลขพี่น้องนะคะ1201เลขพี่น้องเนาะ มีพี่น้องกี่คู่เดี๋ยวดูก่อน1มี01นะคะพี่น้องมี12พี่น้องนะคะ แต้ม10ก็จะเป็น91แต้ม10 01อันนี้เป็นเบิ้ลเนาะ12นี่บวกกันได้9อ๋อแต้ม10มีนี่ด้วยค่ะ82นะคะ เพราะว่ามันมาเลขอย่างนี้แล้วนะคะ โอกาสน่าจับตามองน่าจะเป็น0โอ้นี่ไง89แต่ไม่มี6ไม่มี7ค่ะ แอดทำได้ไม่มี6ไม่มี7เลยค่ะงวดนี้ จะมาไหม7ยังจะเดินอีกไหมคะทุกคนแต่ว่าสูตรนี้ส่วนมากจะเน้นบนนะคะแต่ว่าใครอยากดูแบบว่าชุดรวมนะคะชุดรวมแบบเฮ้ยล่างเราซื้อมีตัวในนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเพราะว่า หวยมันบ่มีหักเนาะจ้ะแต่ว่าตามสูตรแล้วมันเน้นบนนะคะตามสูตรเน้นบนทุกคน ก็ลองจับตามองดูค่ะ ว่ามีตัวที่เราตรงใจไหมนะคะส่วนเลขแม่เดี๋ยวจะโทรถามให้นะคะจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวโทรถามให้นะคะถ้าได้เลขมาก็จะรีบลงให้ค่ะ ทุกคนก็จะได้ไปหาซื้อกันนะคะแอดก็จะลองอีกสักงวดดูนะคะ ตั้งแต่งวดที่เขาได้กันก็ไม่เอาอะค่ะแอดไม่ตามได้งวด79งวดหนึ่งนะ เสียดายนะคะงวด81ก็ไม่ได้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็153เนาะก็ไอ้นี่เน้นกันไปที่15นะคะหลายๆท่านก็เน้นไปที่15แต่ว่าหวยออก16น่าเสียดายมากค่ะ ลองดูนะคะว่างวดนี้เขาจะมาตัวไหน เดี๋ยวแอดโทรถามให้นะคะ ส่วนมากแม่จะโทรมาบอกเองนะคะถ้าเลขชุดของแม่ ที่เอามาจากที่บ้าน เอาไปพิจารณากันดูค่ะแคปไว้ดูนะคะเอ้าลืมให้ดูภาพรวมค่ะทุกคน นี่นะคะ เห็นเนาะ นี่นะคะเทียบกันดูค่ะจะได้เห็นแบบเนี่ยงวดเก่าเป็นอย่างนี้นะงวดใหม่อย่างนี้นะมาอย่างนี้นะน่าสนใจไหมอะไรอย่างนี้แอดเทียบข้อมูลให้ดูนะคะแอดชอบเทียบข้อมูลเนาะ แอดชอบเทียบข้อมูลสูตรเก่าสูตรใหม่ค่ะทุกคน มันจะได้รู้จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ถ้าชอบก็จัดค่ะทุกคนถ้าชอบก็จัดมีชุดที่ตรงใจไหมนะคะ81 82 83นะคะ91 92 93 94เนาะ81 82 83 84นะคะ91 92 93 94 01 02 03 04นะคะ11 12 13 14นี่แหละค่ะจัดไปค่ะทุกคนชุด16หางนะคะเน้นบนอย่างเดียวนะคะเน้นบนอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีโชคร่วมกันยกช่องนะคะหยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้หมานๆนะคะแอดก็จะทยอยลงแนวทางให้นะคะเน้นย้ำนะคะทุกคลิปที่ลงทุกแนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการประกอบการตัดสินใจของ FC เท่านั้นนะคะ แอดก็ทำตามสูตรให้นะคะทุกคนทำตามสูตรให้ถ้าชอบก็ค่อยจัดค่อยพิจารณาดูเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ